เราเข้ามาอย่างรวดเร็วเลยนะคะ อาจารย์โดมคะพร้อมแล้ว รับไมค์คุณทันค่ะ
ครับ ขอบคุณมากครับครูทันครับนะครับ แล้วก็สวัสดีทุกท่านนะครับ ในห้อง ซี อี โอ ที ทู อาร์ Conference นะครับ ตอนนี้ผมก็กำลังเดินทางนะครับกลับหาดใหญ่นะ ตอนนี้อยู่อยู่บนรถเสียงชัดไหม เดี๋ยวเช็คเสียงก่อน ชัดไหมครับ
ชัดเจนค่ะอาจารย์โดมชัดเจน
อ่าโอเคนะครับ
ชัดเจนครับ
ชัดเจนนะครับ แจม <laughs> โอเคนะครับ ก็วันนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาคุยเรื่องของจุดแข็งของบริษัท Top Up Tourist นะครับ จริงๆแหละเรื่องของจุดแข็งเนี่ยนะครับจำง่ายๆฮะทุกท่านจำง่ายๆอ่ะสี่ข้อนะครับ จุดแข็งของ Top Up Tourist นะครับสี่ข้อคือทำไมเราต้องทำ Top Up Tourist เนี่ยก็คือหนึ่งก็คือนะครับ การลงทุนนะครับในการทำธุรกิจเนี่ยลงทุนต่ำสองความเสี่ยงต่ำสามรายได้ดี แล้วก็สี่มีสคบรองรับนะครับสี่ข้อนี้นะครับ ผมเชื่อว่าผู้นำหลาย ๆ ท่านนะครับ ก็ได้รู้อยู่แล้วใช่ไหมตรงนี้ แต่วันนี้ตัวผมเองเนี่ย ผมจะมาขยายเรื่องของความเสี่ยงต่ำนะครับ เพราะเรื่องของการลงทุนต่ำเนี่ยทุกท่านทราบอยู่แล้วว่าแพ็กเกจธุรกิจของเราเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแพ็กเกจ S M L X L เนี่ยราคานะครับอยู่ในเกณฑ์ที่ผมเชื่อว่าจับต้องได้ ผมเชื่อว่าถ้าคนต้องการจะทำธุรกิจเนี่ยนะครับแพ็กเกจใดแพ็กเกจหนึ่งของเราเนี่ยผมเชื่อว่าถ้าท่านอยากจะทำธุรกิจเพื่อสร้างรายได้เนี่ยราคาแพ็กเกจอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้ ฉะนั้นตรงนี้ผมไม่ได้กังวลนะครับ ทีนี้ผมก็เลยวันนี้ผมตั้งใจจะมาขยายเรื่องของความเสี่ยง ความเสี่ยงต่ำความเสี่ยงในการในการทำธุรกิจ ผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่านะครับ ถ้าคุณที่จะทำงานอะไรก็ตามนะครับ ที่เราไม่ใช่พนักงานเงินเดือนเนี่ยนะครับ ที่เราจะต้องเป็นเจ้าของธุรกิจ หรือจะทำธุรกิจส่วนตัวหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะครับ ที่ไม่ใช่ที่เราไม่ได้เราไม่ได้กินเงินเดือนบริษัทเนี่ย การลงทุนมีความเสี่ยง เราจะได้ยินคำนี้บ่อยมากนะครับ ทุกท่าน การลงทุนทำอะไรก็ตามมีความเสี่ยง แต่ความเสี่ยงมันอยู่ที่ว่าความเสี่ยงมันสูง หรือความเสี่ยงมันต่ำที่คนไม่ค่อยตัดสินใจในการทำธุรกิจเนี่ยเขากลัวเรื่องของความเสี่ยงเขากลัวเรื่องอะไรครับ กลัวได้ไม่คุ้มเสียนะครับ ได้ไม่คุ้มเสียหมายความว่า ทุนที่ลงนะครับ เงินลงทุนที่ลงไปกับรายได้ที่คืนกลับมาเนี่ยมันไม่มันเขาเรียกว่ามันไม่สมดุล ก็หมายความว่าลงทุนมากแต่รายได้เข้ามาน้อย นั่นเขาเรียกว่าขาดทุนนั่นคือความเสี่ยง ฉะนั้นเวลาเราทำธุรกิจอะไรก็ตามนะครับ คนจะไม่กล้าไม่กล้า ไม่ค่อยกล้าตัดสินใจนะครับ ก็เพราะว่าเรื่องของกลัวว่าเราทำแล้วมันไม่คืนทุนหรือไม่คุ้มทุน ฉะนั้นผมถึงบอกว่าถ้าวันนี้เราทำธุรกิจอะไรก็ตามนะครับ แล้วแล้วเราสามารถทำแล้วมันคืนทุนได้ไวเนี่ยคำถามผมง่ายมากครับ ความเสี่ยงอยู่ตรงไหนอะ นะครับ ฉะนั้นเนี่ยจุดเด่นของ Top Tourist เป็นธุรกิจเครือข่ายที่ผมกล้าใช้คำว่าความเสี่ยงต่ำนะครับ ผมกล้าใช้คำว่าความเสี่ยงต่ำ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ความเสี่ยงต่ำเนี่ยนะครับ เราดูจากอะไร เราดูจากการที่ว่าสิ่งที่เราลงทุนไปกับสิ่งที่เราได้กลับมาเนี่ย ถ้ารายได้มันแซงทุนที่ลง หมายความว่าไงครับ ความเสี่ยงต่ำทันทีครับ ผมจะไม่ใช้คำว่าความเสี่ยงเป็นศูนย์นะ จะไม่ใช้คำนี้นะครับ จะไม่ใช้คำนี้ แต่ผมกล้าใช้คำว่า Top Up Tourist ความเสี่ยงแทบเป็นศูนย์ครับ นะ มันต้องมีคำว่าแทบนิดนึงก่อน เพราะเราจะไม่ฟันธงอะไรที่ลงไปแบบลักษณะที่ว่าไม่ฟันธงแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณลองลองนึกดูดีๆว่าวันนี้นะครับ วันนี้คนที่สมัครทำธุรกิจ Top Tourist นะครับ ส่วนใหญ่คืนทุนแล้วหรือยัง ง่ายๆก่อน ผมกล้าพูดได้เลยว่า ผมว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่เราลงแพ็กเกจธุรกิจไปเนี่ย รายได้แซงทุนที่ลงแล้ว เหลืออย่างเดียวก็คือทำยังไงก็ได้ครับ ให้มันมีรายได้เป็นในรูปแบบของเขาเรียกว่าเสถียรนะครับ ให้มันมาได้ทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือน นั่นเขาเรียกว่าการสร้างผลกำไรระยะยาว ฉะนั้นนะครับ ข้อของ Top Tourist ที่เป็นจุดแข็งเรื่องของความเสี่ยงเนี่ยจำไว้อย่างหนึ่งนะครับ ว่าวันนี้อะไรก็ตามคุณทำไม่มีความเสื่อม มันจะไม่มีความเสี่ยง แต่ถ้าสิ่งที่คุณทำเนี่ย ปัจจัยมันมีให้มันมีคำว่าความเสื่อมเข้ามาเมื่อไหร่ปั๊บนะครับ อันนั้นแหละความเสี่ยงสูงเลย ความเสื่อมคืออะไรครับ คือสิ่งที่เราได้มาเอามาครอบครองแล้วนะครับ แล้วมันเสื่อมมูลค่า มันเสื่อมราคา อันนั้นคือความเสี่ยง เช่นอะไรครับ เวลาเราทำธุรกิจงานขาย สิ่งที่มันเสี่ยงที่จะเสื่อมอันดับแรกๆต้นๆเลยคืออะไรรู้ไหมครับ อายุของผลิตภัณฑ์ สต็อกของเยอะ ของหมดอายุก่อนวัยอันควรเขาเรียก ของหมดอายุก่อนที่เราจะขายหมด นั่นเขาเรียกว่าความเสื่อม ถ้ามันเกิดความเสื่อมคุณขายไม่ได้ พอขายไม่ได้นั่นแหละครับ คือความเสี่ยงครับ ดังนั้นเนี่ยวันนี้ผมบอกได้เลยว่าธุรกิจเครือข่ายขายตรงนะครับ ส่วนใหญ่ อันตรายตรงที่ว่ามีความเสื่อมเรื่องของการที่เราจะต้องสต็อกสินค้า เพื่อที่เราเนี่ยครับจะเอาสินค้าเป็นตัวขยายเพื่อดำเนินธุรกิจ แต่บังเอิญว่าสินค้าเราขายไม่หมด หรือพูดภาษาง่ายๆ คือระบายไม่หมด พอมันระบายไม่หมดนะครับ มันก็มีให้เลือกอยู่สองทาง หนึ่งคือทำใจครับ สองคือขายขาดทุนครับ ที่เราเรียกว่าขายตัดราคา การขายตัดราคาปุ๊บธุรกิจมีปัญหาทันที เห็นไหมครับ นั่นเขาเรียกว่าความสุ่มเสี่ยงในการทำธุรกิจแล้วไม่ประสบความสำเร็จ ทีนี้ย้อนกลับมาที่ Top Tourist ลองลองคิดตามผมดูนะครับ ความเสื่อมของ Top Up List ในการที่เอาเราเอาเอาเครื่องมือไปทำธุรกิจอยู่ตรงไหนครับ เห็นไหม เราลงแพ็กเกจธุรกิจมาเพื่ออะไรครับ เราสมัครสมาชิก Top Up List เพื่ออะไรครับ เพื่อสร้างรายได้ สร้างรายได้จากอะไรครับ จากการใช้ประโยชน์ในแอปพลิเคชัน ไอ ที เอส แล้วในแอป ไอ ที เอส มีอะไรให้เราใช้ประโยชน์ครับ อย่างน้อยๆ ก็มีโปรประหยัดถึงสองค่ายใหญ่ในประเทศไทยจัดจำหน่ายอยู่ เน็ต ไม่อั้น คุณภาพคุ้มค่าราคาย่อมเยา เห็นไหมครับ เราใช้ประโยชน์ในการใช้แอปพลิเคชัน ไอ ที เอส ถ้าในแอป ไอ ที เอส นะครับ หนึ่ง เรามีโปรประหยัดจัดจำ ใช้ให้ชอบชอบให้เชียร์ เกิดธุรกิจสร้างรายได้ ในแอป ไอ ที เอส มีระบบให้เราสร้างเครือข่ายสร้างรายได้ โดยการที่สร้างเครือข่ายให้บริการเติมเงินมือถือถึงสามค่ายในประเทศไทย วันหนึ่งเรามีตู้เติมเงินเป็นของเราเอง แต่เราไม่ต้องลงทุนตู้เติมเงินเลยแม้แต่บาทเดียว ระบบแอปพลิเคชัน ไอ ที เอส นะครับ มีเปิดโอกาสให้คนที่เป็นเจ้าของร้านค้านะครับ ผลิตภัณฑ์เอาสินค้าเข้ามาจัดจำหน่ายในระบบแล้วก็ทำการซื้อขายในรูปแบบของ ที ทู อาร์ Shop Pay หรือเรียกว่า e-commerce ฉะนั้นวันนี้เราใช้แอปพลิเคชัน ไอ ที เอส เป็นตัวขยายธุรกิจ คำถามผมง่ายมากครับ แอป ไอ ที เอส มีวันหมดอายุไหมครับ เห็นไหม มีไหมครับ มีไหม มีใครเปิดแอปแล้วมีไหมว่าสมัครวันนี้แอปนี้จะหมดอายุอีกสองปีข้างหน้าไหม ถ้าแอป หมดอายุ มันอยู่กับเราได้ตลอดไปตราบใดที่คุณตัดสินใจทำธุรกิจมันไม่มีความเสื่อม ถ้ามันไม่มีความเสื่อมแล้วความเสี่ยงมันอยู่ตรงไหนล่ะครับ ฉะนั้นนะครับ ถ้าเรามองว่าเฮ้ยเราไม่กล้าที่จะตัดสินใจทำธุรกิจ เพราะว่ากลัวทำกลัวทำแล้วไม่ได้ กลัวทำแล้วไม่สำเร็จ ถ้าเป็นท็อปริสปัญหานี้ ไม่ใช่ปัญหาครับ ดังนั้นนะครับ วันนี้สิ่งที่เรากังวลที่สุดในการทำธุรกิจคือความกดดันในการทำความกดดันในการทำธุรกิจจะทำให้เราประสบความสำเร็จในธุรกิจได้อย่างยากเย็นมาก อะไรที่เป็นปัจจัยที่ทำให้เราเกิดความกดดันครับ เรื่องเงื่อนไขของทำคำว่าเวลาครับ เมื่อไหร่ก็ตามนะครับ ที่เรามีคำเราใช้คำว่าเงื่อนไขของเวลามันเป็นตัวกำหนด มันจะเกิดอาการกดดัน ฉะนั้นนะครับ ผมถึงบอกว่าถ้าคุณจะคิดทำธุรกิจเครือข่าย เฮ้ย ขอโทษนะประตูเปิดเอง โอเค ได้ยินเสียงผมอยู่ไหมครับ โอเค ยังได้ยินนะ ได้ยินเสียงผมนะ พอดีประตูรถตู้เปิดเอง ผมเกือบปลิวออกไปแล้วเมื่อกี้ <laughs> ล้อเล่น เอาต่อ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 นะครับ นะฮะ
ตกตก หางไปตก
ความเสี่ยงนะครับ มันจะอยู่ในรูปแบบของความกดดัน ความกดดันนั้นเขาเรียกว่ากดดันทางด้านเวลา อะไรก็ตามนะครับ ที่เราทำธุรกิจแล้วมันมีมันมีเงื่อนไขคำว่าเวลาเข้ามานะครับ อันนั้นแหละคือความเสี่ยง กดดันเรื่องเวลาเรื่องอะไรบ้างครับ ก็อย่างที่ผมบอกไง ถ้าคุณทำธุรกิจเครือข่ายขายตรง แล้วคุณทำธุรกิจเครือข่ายขายตรงที่นะครับ เป็นธุรกิจที่เอาสินค้าออกไปขายตรง คุณมีเงื่อนไขและเรื่องเวลาเข้ามาทันทีครับ เพราะสินค้าคุณจะต้องรีบขายรีบระบาย หมดแล้วซื้อใหม่นะครับ คุณต้องบริหารสต็อกให้เป็นที่เราเรียกว่า first in first out หรือเรียกว่าระบบ FIFO นะครับ ซื้อมาก่อนขายก่อน มันต้องบริหารจัดการสต็อก มันจะต้องบริหารจัดการเวลา มันจะต้องบริหารจัดการเรื่องการทำงาน เพื่อให้สินค้านั้นนะเขาเรียกว่ามันมันสดใหม่ ไม่ให้มันเกิดความเสื่อม ดังนั้นนะครับ มันจะมีเงื่อนไขของเวลา ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ธุรกิจคุณมีเงื่อนไขของเวลานะครับ ความกดดันมหาศาลจะถาถมมาที่ตัวคุณเลย พอมันเกิดความกดดันปุ๊บนะครับ จบคนจบอันดับแรกก่อนคืออะไรจบที่เราเลยครับ แต่วันนี้ผมถามว่าคุณทำธุรกิจเนี่ยความกดดันด้านเวลามีไหมครับ มีไหมครับว่าถ้าคุณไม่สามารถนะครับทำใน Top Rich ได้เกินหนึ่งปีเมื่อไหร่ ระบบแอป ไอ ที เอส จะสลายตัวไปโดยปริยายมีไหมครับท่านประธานเอาคืนไหมครับ ลงแพ็กเกจธุรกิจแล้ว ถ้าคุณไม่มีผลงานนะครับ ภายในหนึ่งปี เราจะขอยึดรหัสคืนมีไหมครับ เห็นไหมเพราะฉะนั้นนะครับ พอมันไม่มีคำคำว่าเงื่อนไขทางด้านเวลาเข้ามาเนี่ย มันก็ทำให้เรานะครับ ไม่มีความกดดันนะครับ พอเราไม่มีความกดดันนะครับ ความเสี่ยงในการทำธุรกิจก็จะลดลงทันทีนะเราตรงเนี้ยเห็นไหมถ้าคุณเข้าใจกันตรงนี้นะครับ คุณจะรู้เลยว่าวันนี้นะครับ เรื่องของความเสี่ยงเนี่ยมันเป็นเขาเรียกมันเป็นมันเป็นเขาเรียกมันเป็นปัจจัยหลักๆที่ทำให้คนเนี่ยไม่กล้าตัดสินใจ ตัวผมเองเนี่ยผมต้องใช้คำว่า ผมมองข้อนี้เป็นข้อหลักๆนะครับ มองข้อนี้เป็นข้อหลักๆนะครับ ว่าวันนี้ถ้าเราตัดสินใจทำท็อปธุรกิจนะครับ อย่าลืมว่าคนส่วนใหญ่มีงานประจำเป็นของตัวเอง ผมใช้คำว่าส่วนใหญ่นะครับ ส่วนใหญ่เราจะมีงานของเราที่เป็นงานหลักอยู่แล้ว ดังนั้นนะครับ ความเสี่ยงในการทำธุรกิจขายตรงคือ ที่เขาไม่กล้าลงทุนเพราะอะไร เพราะลงทุนไปแล้วเนี่ย ไม่รู้ว่าไอ้งานของคำว่าธุรกิจขายตรงนั้นน่ะจะมากระทบกระเทือนต่องานประจำของเราหรือไม่นะครับ ถ้าอาชีพถ้าเกิดขายตรงนะครับ ที่เราทำมันมากระเทือนจากงานประจำนะครับ ธุรกิจขายตรงเราก็ยังไม่ประสบความสำเร็จ งานประจำเราก็เสียที่นี่เขาเรียกว่าสองเด้งไงนี่แหละครับเขาเรียกว่าความเสี่ยง แต่วันนี้ผมกล้าใช้คำว่า Top Up Tourist เป็นธุรกิจเครือข่ายที่พร้อมสนับสนุน ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรก็ตามครับ เราสามารถเอา Top Up Tourist นะครับไปสนับสนุนอาชีพหลักของคุณได้ เพราะคุณไม่จำเป็นจะต้องลาออกจากงานประจำเพื่อมาทำธุรกิจเครือข่าย Top Up Tourist ครับ ถ้าคุณไม่ต้องการจะลาออก มีใครไหมครับที่อยากจะสร้างรายได้จากการให้คนมาใช้โปรประหยัดต้องลาออกจากงานก่อนถึงจะซื้อโปรได้มีไหมครับ เราใช้เวลาขนาดไหนครับ เราต้องใช้เวลาขนาดไหนครับที่ต้องต้องเบียดบังงานงานประจำของตัวเองเพื่อจะมาอธิบายให้คนรู้ว่าเฮ้ยเรามีสิ่งที่คุณต้องการนะและเรายังสามารถสร้างมันเป็นธุรกิจได้คุณแค่แบ่งเวลาส่วนหนึ่งนะครับเพื่อเอามาสร้างเครือข่ายธุรกิจท็อปธุรกิจ นะครับพอธุรกิจเครือข่ายธุรกิจมันมีรายได้เข้ามาอีก อีกหนึ่งช่องทางงานประจำของคุณนะครับจะยิ่งไม่กดดันในการทำงานทันทีครับเพราะรายได้คุณมีไง โดยเฉพาะคนที่เป็นพนักงานเงินเดือนนะครับถ้าคุณสามารถสร้างรายได้กับท็อปธุรกิจได้คุณจะซื้อเบนซ์และขับไปทำงานไม่มีใครว่าครับ ไม่มีใครว่าครับ ถูกไหมครับเราพูดตรงๆนะเพราะฉะนั้นนะครับ <coughs> ความเสี่ยงของธุรกิจมันต่ำตรงที่ว่าธุรกิจนี้สามารถสนับสนุนทุกอาชีพได้ สนับสนุนได้นะครับไม่จำเป็นจะต้องเลือก ไม่ต้องเลือกว่าต้องตัดสินใจทำทุบหม้อข้าวตัวเองแล้วต้องทำไม่ใช่แต่ธุรกิจเครือข่ายขายตรงส่วนใหญ่คุณจะต้องใช้ยุทธการทุบหม้อข้าว ถ้าอยากสำเร็จกับธุรกิจขายตรงนี้คุณจะต้องลาออกจากงานประจำ คุณเคยได้ยินคำนี้ไหมแล้วพอคุณลาออกไปปุ๊บแล้วตรงนี้ก็ไม่สำเร็จตรงนั้นก็ออกไปแล้ว ใครรับประกันให้ตัวคุณได้บ้าง แต่ Top Up ธุรกิจ สบายๆเลยครับตรงนี้ นั่นแหละครับผมถึงบอกว่าความเสี่ยงเนี่ยแทบไม่มีเลย ดังนั้นเนี่ย ถ้าเราคุณเข้าใจคำว่าความเสี่ยง ที่มันต่ำ ผมเชื่อว่าคุณกล้าตัดสินใจครับที่จะทำอย่าลืมนะครับแพ็กเกจธุรกิจที่คุณลงไปมันเป็น fixed cost คุณลงแค่ไหนมันก็จบแค่นั้น มาเราไม่เติมทุนครับ ความเสี่ยงอีกข้อหนึ่งนะครับที่ทำให้ธุรกิจเนี่ยทำยากก็คือการเติมทุน ทุนหมดเติมใหม่ทุนหมดเติมใหม่ถ้าทุนมันถูกเติมไปเรื่อยๆคุณอย่าหวังเลยว่ากำไรมันจะวิ่งแซงทุนเป็นไปไม่ได้เลยธุรกิจสมัยนี้นะครับถ้าเราต้องทำแบบเติมทุนนะครับคุณจะต้องมีความมั่นใจว่าคุณต้องเป็นคนที่ขายของเก่งมากๆถ้าคุณขายของเก่งคุณสามารถระบายสต็อกแบบ first in first out ได้ คุณเติมทุนได้ไม่มีปัญหาครับเพราะอะไรครับคุณเติมทุนเข้ามาคุณก็ขายหมดแต่ถ้าเราไม่มีความมั่นใจว่า ในการที่ว่าเราเนี่ยสามารถจะขายได้หมดตามตามที่เราต้องการไหมอย่าเสี่ยงทำธุรกิจเติมทุนครับ และ Top Up ธุรกิจเป็นธุรกิจที่ไม่อนุญาตให้คุณเติมทุนครับเพราะฉะนั้นคุณจะลงแพ็กเกจอะไรก็ตามเพื่อสร้างรายได้คุณจะลงแพ็กเกจ เอส หนึ่ง รหัสเพื่อจะทำรายได้สูงสุดวันละ ห้าพัน บาทต่อวันคุณจะลงแพ็กเกจ เอ็ม สาม รหัสเพื่อจะทำรายได้สูงสุดวันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อวันคุณจะลงแพ็กเกจ แอล แอล นะครับเพื่อจะสร้างรายได้สูงสุดวันละ สามหมื่นห้าพัน บาทต่อวันหรือคุณจะลงแพ็กเกจ เอ็กซ์ แอล ที่ทำรายได้สูงสุดวันละ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทต่อวันคุณลงแค่ครั้งเดียว ตัดสินใจแค่ครั้งเดียว แล้วคุณก็เอาแพ็กเกจธุรกิจนั้น มาขยายธุรกิจแล้วสร้างรายได้นะครับ เอ็กซ์ แอล คุณใช้เงินเท่าไหร่ครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบเก้า นั่นคือเงินจำนวนที่คุณเอาไปซื้อแพ็กเกจธุรกิจ แต่ถ้าคุณมีรายได้เกิน สองหมื่น พูดง่ายๆคือเกิน หมื่นแปดพัน ทุนคุณหายแล้วครับ ทุนหายแล้วครับ ยกตัวอย่างง่ายๆ เอาตัวอย่างง่ายๆ เอาผมเป็นตัวอย่างก็ได้นะครับ เดือนแรกที่สมัครยังไม่ได้ไม่ได้ เดือนแรกไม่เดือนแรกที่สมัครเลยนะ ยังใหม่ๆแบบซิงๆเลยนะ เดือนแรกเงินเข้ามาอยู่ที่ สองหมื่น กว่าบาท คืนทุนหรือยังครับ คืนทุนตั้งแต่แพ็กเกจ เอ็กซ์ แอล เลย แต่ผมฉลาดเลือก ผมไปเลือกไซส์ M นะครับ เสียดายมากนะครับ มันคืนทุนตั้งแต่ เอ็กซ์ แอล เลย เพราะเงินเดือนแรกที่เข้ามามัน สองหมื่น กว่าบาท ทุนไม่มีแล้วครับ และเราไม่ต้องเติมทุนครับ จากนั้นนะครับ เราก็เอาแพ็กเกจธุรกิจตรงนี้ไปขยายเครือข่ายธุรกิจ เพื่อจะสร้างรายได้ไม่ว่าจะเป็นโบนัสค่าแนะนำ โบนัส binary โบนัสซื้อกินซื้อใช้ แล้วก็อนาคตก็จะไปได้เรื่องของ all sale ฉะนั้นเมื่อทุนนะครับ เราคืนมาเรียบร้อยแล้ว คำถามผมง่ายมากครับ ความเสี่ยงอยู่ตรงไหนครับ ผมถามแค่นี้เอง ทุกวันนี้ผมไม่ได้ใช้ทุนแล้วในการทำ Top Up ธุรกิจแล้วรายได้ที่เข้ามาโดยเฉพาะโบนัสข้อที่สามทำให้ผมและทีมงานของผมส่วนใหญ่ใช้โทรศัพท์ฟรีทุกเดือนครับ เพราะค่าโทรศัพท์นะครับที่เราจ่ายไปเดือนละสองร้อยยี่สิบห้าบาท โปรโซเชียลที่เราเล่นเน็ตไม่อั้นเนี่ย แต่ไอ้โบนัสข้อที่สามนะครับที่เราได้จากการซื้อกินซื้อใช้กับทีมงานเนี่ยมันเกินสองร้อยยี่สิบห้าบาททุกเดือนครับ หมายความว่าแม้กระทั่งโปรประหยัดแต่ละเดือนเนี่ยทีมของผมส่วนใหญ่ใช้ฟรีครับ แล้วแบบนี้ความเสี่ยงอยู่ตรงไหนครับ ผมถามแค่นี้เอง ฉะนั้นความเสี่ยงของธุรกิจอยู่แค่ตรงเดียวครับ ความเสี่ยงที่น่ากลัวที่สุดของธุรกิจคือ คุณไม่กล้าตัดสินใจทำธุรกิจนี้ครับ นั่นคือความเสี่ยงอย่างมหันต์เลยผมบอกให้ ถ้าเราไม่กล้าที่จะตัดสินใจทำธุรกิจที่ความเสี่ยงน้อย คุณจะเกิดความเสี่ยงใหญ่ตรงไหนรู้ไหมครับ เพราะรายได้จากท็อปธุรกิจคุณจะไม่ได้มา เห็นหรือยังครับ ดังนั้นนะครับ ผมให้ผมพูดในฐานะผมเป็นนักธุรกิจ ผมพูดในฐานะผมเป็นนักการตลาด นักการตลาดนักเศรษฐศาสตร์นักธุรกิจ มองการลงทุน มองการคืนทุน แล้วก็มองเรื่องของการสร้างผลกำไร วันนี้ท็อปอัพธุรกิจเป็นธุรกิจที่ลงทุนต่ำ ย่อมทำให้ความเสี่ยงต่ำ ความเสี่ยงต่ำเกิดจากรายได้ที่เข้ามานะครับ ฉะนั้นถ้ารายได้ท็อปเป็นรายได้ที่ดี โบนัสที่ให้มาเรียง step ตั้งแต่ข้อหนึ่งยันข้อสี่รายได้ขนาดนี้นะครับ ผมบอกได้เลยว่าคุณอยู่ได้ทุกรัฐบาลเลยครับ พูดง่ายๆเลยคืออยู่ได้ทุกเศรษฐกิจเลย นะครับผมพูดตรงๆเลยนะว่าวันนี้นะครับเศรษฐกิจดีไม่ดีนะครับอยู่ที่ตัวเราครับต่อให้เศรษฐกิจดีนะครับมีคนจนครับ ต่อให้เศรษฐกิจไม่ดีมีคนรวยครับ เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้คุณจะสามารถทำให้เศรษฐกิจในครอบครัวของคุณดีได้หรือหรือดีได้หรือหรือไม่ดีด้วยเนี่ย มันไม่ได้อยู่ที่ใครครับมันอยู่ที่ตัวเราครับ เรากล้าตัดสินใจทำอะไรยุคนี้อย่าทำธุรกิจที่ลงทุนสูงและต้องเติมทุนแต่ยุคนี้จงเลือกทำธุรกิจที่ลงทุนแบบ fixed cost แล้วเครื่องมือในการทำธุรกิจต้องคุยได้กับคนแทบทุกกลุ่ม ผมถามนิดนึงครับ วันนี้เรื่องของการใช้โปรประหยัดผมถามจริงๆไม่ต้องเอาประเทศอื่นหรอกประเทศไทยเนี่ยแหละ คนไทยส่วนใหญ่เนี่ย น้อยมากครับที่จะไม่ใช้โทรศัพท์มือถือ ถูกไหมครับแล้วการใช้โทรศัพท์มือถือเนี่ยมันก่อให้เกิดค่าใช้จ่ายคือการให้การใช้การจ่ายค่าบริการในการเล่นอินเทอร์เน็ต และการโทรศัพท์ มันคือค่าใช้จ่ายที่เราจำเป็นจะต้องจ่ายจ่ายมากจ่ายน้อยขึ้นอยู่กับคุณใช้โปรอะไรและค่ายไหน แล้ววันนี้ถ้าธุรกิจท็อปธุรกิจ นะครับเป็นธุรกิจที่ให้คุณสามารถสร้างรายได้ จากการแนะนำให้คนมาใช้โทรศัพท์โปรโทรศัพท์ในราคาประหยัด เสียหายตรงไหนครับผมถามแค่นี้ ถ้าผมจะไปบอกคนที่ผมรักหรือคนที่รักผมเนี่ยว่าผมมีโปรประหยัดนะครับผมใช้โปรประหยัดอยู่อยู่ภายใต้เงื่อนไขนะครับต้องมาเป็นสมาชิกในธุรกิจท็อปธุรกิจเพื่อจะมีโอกาสได้ซื้อโปรประหยัดเนี่ย มันเสียหายมากไหมครับถ้าผมจะบอกคนที่ผมรักหรือบอกคนที่รักผม ถูกไหมครับมีใครโกรธไหมครับถ้าเราไปแนะนำว่าวันนี้เรามีธุรกิจในการสร้างรายได้ได้ด้วยนะ และยังใช้ประโยชน์ในแอป ไอ ที เอส ได้ด้วยนะคุณมีสินค้าคุณเอาเข้ามาขายสิ คนเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์จะโกรธเราเหรอครับ คุณอยากจะสร้างรายได้เหมือนตู้เติมเงินก็คือสร้างเครือข่ายไปเติมเงินโทรศัพท์มือถือให้คนได้ แล้วเกิดรายได้ขึ้นมาเนี่ย ถามจริงๆเหรอเขาจะโกรธเราจริงๆเหรอ หรือคุณใช้โทรศัพท์ราคาเท่าไหร่โปรโทรศัพท์ราคาเท่าไหร่ ถ้าคุณใช้โปรโทรศัพท์สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย พันหนึ่งเนี่ยคุณลองมาใช้ในโปรของในโครงการของเราไหมเน็ตเป็นเน็ต unlimit ไม่อั้นเปิดเน็ตได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงหนึ่งเดือนหนึ่งปีเนี่ยกับราคาเบาๆแค่นี้ แล้วยังสามารถนะครับเอาสิ่งที่คุณใช้เนี่ยไปขยายโดยการใช้ให้ชอบชอบให้เชียร์แล้วมันเกิดรายได้ขึ้นมาเนี่ยมันเสียหายมากไหมครับ ผมถามแค่นี้เอง ฉะนั้นผมก็สารตะดูว่าไอ้การที่ผมมีธุรกิจเป็นของตัวเอง แล้วไอ้การที่ผมมีธุรกิจท็อปธุรกิจมาเสริมด้วยและไอ้การที่ผมไปบอกต่อว่าเฮ้ยที่นี่มีอาชีพให้คุณได้นะเฮ้ยที่นี่มีโปรประหยัดให้คุณสามารถมา save ค่าใช้จ่ายได้นะเฮ้ยที่นี่เปิดช่องทางในการจัดจำหน่ายถ้าคุณมีสินค้าและบริการนะครับผมว่าผมส่งต่อเรื่องคุณประโยชน์นะ จริงไหมครับ ถ้าวันนี้ตัวเรานะครับมีคุณค่าและส่งต่อคุณประโยชน์ได้ ส่งต่อเรื่องราวดีๆ ประหยัดแล้วได้ประโยชน์ ถ้าเขาจะโกรธเรา ก็ปล่อยเขาเถอะครับ จริงไหมฮะ เพราะฉะนั้นนะครับ วันนี้ผมถึงกล้าพูดว่าถ้าทำธุรกิจอะไรก็ตามนะครับ ความเสี่ยงต่ำ คุณต้องทำครับ คุณต้องทำ นะครับ ถ้าไม่ทำธุรกิจที่ความเสี่ยงต่ำ ภาวะเศรษฐกิจแบบนี้มันจะบีบให้คุณนะครับ ไปเสี่ยงในการทำธุรกิจในรูปแบบของความเสี่ยงสูง อย่าเรียกว่าธุรกิจเลย ที่เราเรียกว่าเดิมพันกับพวกมันนี่เกมไง และความเสียหายมันใหญ่หลวงมาก เพราะดังนั้นนะครับ วันนี้เงินของคุณนะครับ เราเข้าใจว่าเงินแต่ละบาทแต่ละสตางค์มันมีคุณค่า เพราะฉะนั้นผมกล้าการันตี ผมกล้าท้าว่า หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทของคุณไซส์ S มันเป็นเงินที่สามารถสร้างมูลค่าให้คุณได้ แม้กระทั่งไซส์ใหญ่สุดก็คือ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท เงินที่มีค่าของคุณ มันสามารถสร้างมูลค่ากับธุรกิจนี้ได้ เพียงแต่ว่าถ้าคุณตัดสินใจสมัคร คุณต้องตัดสินใจที่จะเรียนรู้วิธีการทำงาน ผมจะบอกให้เลยว่านะครับ นักปราชญ์จีนท่านหนึ่งได้พูดเอาไว้ว่า ถ้าคุณไม่มีความรู้ คุณต้องมีประสบการณ์ แต่ถ้าคุณไม่มีทั้งสองอย่างเลย คือไม่มีทั้งความรู้และไม่ไม่มีทั้งประสบการณ์ คุณต้องอาศัยความช่วยเหลือจากผู้อื่น ดังนั้นเวลาคุณสมัครเข้ามาใหม่ คุณไม่มีความรู้ใน Top Up Tourist แน่นอนครับ คนใหม่ ถ้าคุณสมัครเข้ามาใหม่ คุณไม่มีประสบการณ์ในการทำแน่นอนครับ ฉะนั้นนะครับ คนใหม่จะไม่มีความรู้และประสบการณ์ แต่คุณยังสามารถนะครับ ขอความช่วยเหลือจากคนที่มีประสบการณ์ที่เราเรียกว่า upline ได้ครับ เห็นไหม ดังนั้นเนี่ยเรามีคนที่มีประสบการณ์ที่จะคอยสนับสนุนคุณ นะครับ คอยที่จะเป็นโค้ชชี้นำให้คุณ โค้ชคือคนธรรมดาที่ปั้นคนธรรมดาเป็นแชมป์โลก แล้ววันนี้เรามีโค้ชให้ เหลืออย่างเดียวครับ คุณมีรหัสธุรกิจแล้วหรือยัง คุณมีรหัสธุรกิจ เรามีโค้ชครูที่จะ ทำให้รหัสธุรกิจของคุณเนี่ยมันเกิดมูลค่า นะครับ ความรู้ที่นี่มี ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์รหัสเป็นของคุณ เมื่อคุณมีลิขสิทธิ์เป็นของตัวเองนะครับ คุณจำไว้เลยครับว่าเศรษฐีเนี่ยนะครับ เขารวยเพราะเขามีลิขสิทธิ์ความเป็นเจ้าของ สอง เขารวยเพราะเขามีระบบ เอามาสร้างมูลค่าของลิขสิทธิ์ ฉะนั้นนะครับ เศรษฐีนะครับ ถึงมีน้อยในประเทศเราเพราะอะไรครับ เพราะคนน้อยมากครับที่จะมีลิขสิทธิ์เป็นของตัวเอง และน้อยกว่านั้นก็คือสร้างระบบเป็นของตัวเองเป็นไปไม่ได้เลย เพราะมันใช้เงินมหาศาล แต่วันนี้ Top Up Tourist นะครับ เป็นธุรกิจที่สามารถให้เรานะครับ เขาเรียกจำลองให้เราเนี่ยนะครับ มาเป็นผู้บริหารได้โดยการที่ถ้าคุณอยากมีมีลิขสิทธิ์เป็นของคุณเอง คุณตัดสินใจแพ็กเกจธุรกิจของคุณเลย คุณจะเลือกไซส์ไหนก็ได้ครับ S M L X L เนี่ยแหละหนึ่งรหัสสามรหัสเจ็ดรหัสสิบห้ารหัสคุณได้ลิขสิทธิ์ทันทีครับความเป็นเจ้าของคุณได้ละส่วนระบบคุณไม่ต้องลงทุนครับ เพราะระบบท่านประธานสรวัตรลงทุนให้คุณเรียบร้อยแล้วท่านสร้างแอปพลิเคชันให้คุณเรียบร้อยแล้วนะครับดังนั้นคุณซื้อลิขสิทธิ์เป็นของคุณเองส่วนระบบคุณมาโหลดฟรีแล้วไปใช้ฟรีครับเราแถม upline ให้ด้วยครับถ้าคุณตัดสินใจวันนี้นอกจากคุณจะได้ลิขสิทธิ์และระบบไปใช้แล้วคุณยังสามารถใช้ upline ในการทำงานได้ด้วยโปรดีๆแบบนี้คุณจะพลาดไปได้ยังไงครับกับธุรกิจแบบนี้ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้คำถามครับความเสี่ยงอยู่ตรงไหนครับ เห็นภาพไหมนะครับวันนี้ผมคงใช้เวลาไม่เต็มที่แน่ๆนะเพราะเอ่อที่ที่แล้วผมใช้เกินวันนี้ผมชดให้นะครับแต่ล้อเล่นนะนี่คือเรื่องของความเสี่ยงมันมีอยู่แค่นี้จริงๆนะครับดังนั้นนะครับจำคำสุดท้ายเอาไว้ว่าอะไรที่มันไม่เสื่อมมันจะไม่เสี่ยง ฉะนั้นถ้าจะเลือกทำธุรกิจอย่าทำธุรกิจที่มีปัจจัยเรื่องของความเสื่อมเรื่องของเวลามากดดัน ถ้ามันไม่มีสองปัจจัยนี้นะครับความเสี่ยงแทบไม่มีครับ ฉะนั้นนะครับ โอกาสตรงนี้อยู่ในมือของพวกคุณ ใครที่สมัครธุรกิจนี้แล้วมีรหัสแล้วนะครับสิ่งที่คุณต้องทำก่อนเลยคือคุณจะต้องนะครับมาทำความเข้าใจในระบบในธุรกิจปรึกษานะครับ upline ของคุณนั่นแหละ เพื่อจะทำทำเงื่อนไขแรกก่อนคุณต้องคืนทุนก่อน ถ้าคุณคืนทุนได้ปุ๊บความกดดันไม่มีแล้วครับเหลืออย่างเดียวก็คือสร้างผลกำไรแต่ถ้าใครที่คืนทุนแล้ว ความเสี่ยงของคุณต่ำมากแล้วเหลืออย่างเดียวครับรหัสธุรกิจที่คุณได้มาฟรีๆแล้วเพราะคุณคืนทุนไปแล้วเนี่ยทำยังไงให้มันเกิดมูลค่าอย่างต่อเนื่องและถาวรครับ นั่นแหละครับคือสิ่งที่เราต้องทำโจทย์ของเราไม่ยาก โจทย์ของเราไม่ยากเลยครับ ถ้าเทียบกับนะครับ งานทั่วไปนะครับยังยากกว่าเยอะผมกล้าพูดเลยว่าการเป็นเจ้าของแบรนด์สินค้ายากกว่ากดดันกว่าลงทุนเยอะกว่ามีปัจจัยที่จะทำให้เกิดความเสี่ยงสูงกว่า แต่ถ้าวันนี้คุณตัดสินใจนะครับเอารหัสธุรกิจนะครับมาไว้ในตัวคุณทรัพย์สินดิจิตอลนี้เป็นของคุณใช้ระบบให้เป็นนะครับและใช้ผู้สนับสนุนหรือ upline คุณให้ถูกที่ถูกทาง ผมกล้าท้าเลยครับ ยังไงคุณก็สร้างรายได้กับที่นี่ได้ จะมากจะน้อยคุณก็ได้นะครับและรายได้มันจะเป็นการเป็นรายได้แบบเพิ่มแบบต่อเนื่องเพราะธุรกิจเครือข่ายคือการขยาย การขยายหมายความว่าไงครับมันจะมันจะแผ่กว้าง มันจะเริ่มจากสองไปสี่ สี่ไปหก หกไปแปด แปดไปสิบแล้วมันก็จะถูกขยายไปเรื่อยๆเมื่อฐานเครือข่ายของคุณมากขึ้นการซื้อกินซื้อใช้คนละเล็กคนละน้อยมันจะเกิดคะแนนสะสมมหาศาลแล้วคะแนนตรงนี้นะครับมันสามารถแปลงรายได้ให้กับเราได้ ดังนั้นนะครับ ฐานของการสร้างรายได้ของธุรกิจ Top Up Tourist เป็นฐานแบบขยาย แต่จะขยายเร็วหรือขยายช้าขึ้นอยู่กับตัวคุณครับ ว่าคุณสามารถใช้เครื่องมือในการทำธุรกิจได้มากน้อยแค่ไหน แต่วันนี้มันจะขยายรายได้ไม่ได้เลย ถ้าคุณไม่มีแม้กระทั่งลิขสิทธิ์เป็นของคุณเอง คือรหัสธุรกิจ ดังนั้นนะครับ ใครที่มีรหัสธุรกิจเป็นของตัวเองแล้ว คุณมีลิขสิทธิ์เป็นของตัวเองแล้ว เหลืออย่างเดียวครับ เอาระบบ ที่ท่านประธานสร้างไปใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับ มาทำความเข้าใจวิธีการใช้วิธีการนำเสนอวิธีการสร้างนะครับ ถ้าคุณเข้าใจบทบาทพวกนี้หมด ความเสี่ยงคุณแทบไม่มีเลย นะครับ แล้วจากนั้นคุณก็เอาเรื่องราวดีๆตรงนี้ ไปมอบให้กับคนที่คุณรัก หรือคนที่รักคุณ นะครับ ให้เขารู้ให้เขาเห็นว่าวันนี้ธุรกิจนี้เป็นธุรกิจที่ลดปัญหาการว่างงานได้ นะครับ ลดปัญหาการว่างงานได้ ฉะนั้นนะครับ วันนี้ผมกล้าพูดได้เลยว่าเด็กจบใหม่มานะครับ ตกงานเป็นเบือครับ ตกงานเป็นเบือครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าตอนนี้อัตราการรองรับงานน้อยมาก เอาง่ายๆครับ บริษัทบ้านผมไม่รับเพิ่มครับ ไม่เอาออกก็บุญแล้ว <laughs> พูดตรงๆนะ ไม่รับเพิ่มครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เด็กจบใหม่จะเยอะมาก แต่เด็กจบใหม่เยอะปุ๊บเนี่ย จะต้องเกิดภาวะการแย่งงานกันเกิดขึ้น ฉะนั้นนะครับ วันนี้ Top Up Tourist เปิดโอกาสทางอาชีพ Top Up Tourist ไม่สอบสัมภาษณ์ครับ Top Up Tourist ไม่ดูครับว่าคุณจะมีวุฒิการศึกษาหรือไม่ Top Up Tourist ไม่ดูครับว่าคุณจะมีประสบการณ์ในการทำงานมากน้อยแค่ไหน Top Up Tourist ไม่ดูครับว่าคุณมีหน้าตาทางสังคมอย่างไร Top Up Tourist ไม่ดูครับว่าคุณมีเส้นมีสายไหมนะครับ คุณจะเป็นใครก็ได้ครับ ถ้าคุณตัดสินใจนะครับ ที่จะมาสร้างรายได้กับ Top Up Tourist Top Up Tourist ยินดีต้อนรับทุกคนครับนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้จุดแข็งของเรานะครับ เด่นๆเลยเรื่องของความเสี่ยงต่ำคุณเอาเรื่องตรงนี้ไปทำความเข้าใจ และเอาเรื่องตรงนี้ไปขยายความบอกต่อนะครับ แล้วคุณจะได้นะครับในสิ่งที่คุณต้องการครับนะ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ คืนไมค์ให้กับคุณทันนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ